Okay, let's go.
มีสามสีอ่ะมีแค่สาม
เอาเลย
เอาสีนี่บ่
ครับ
เอาหน้าหลังเลยนะครับเนาะ
ที่หลอกนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาบอกกับผมนะครับสั่งเริ่ม วันนี้มาเจอกับ1.9 2020นะครับมาใส่ขอบดุม นี่ครับสีม่วง มีให้เรียกหลายสีครับแต่ของบ้านเขานะครับตัวนี้แต่เพิ่นก็เลยเอาสีม่วงไปซะก่อนนี่ครับใส่หน้าหลังเลยเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนใส่เหลือกันเลยครับ ทางร้านเราเป็นทำการเป็นติดกาวนะครับ 3M อยู่แน่นอนนี่นะครับติดกาวสิเลย โอเคครับเราจะติดให้เบิ่งบนทุกล้อเลย นี่นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยครับดุม ล้อนี่ครับ ทุกครั้งเดี๋ยวไปเบิ่งข้างประกอบเลย นะครับไปครับกะที่เก็บงานส่งลูกค้านะครับคันนี้ใครสนใจนะครับว่าจะเป็นดุมหล่อดุมตบดุมตอก หรือจะเป็นดุมพร้อมดุมพวก ปอกกันสั้นนะครับก็มีแล้วก็ขอบเบรกเขาก็มีนะครับลานัดอะไหล่ซิ่งครับข้างตลาดเจริญศรี หรือจะโทรสอบถามกันครับ 0952322655 ครับผมขอบคุณครับ